ลำบากคนเดียว สู้อยู่ตัวคนเดียว จะแคร์ทำไมกับคำพูดของคนที่ไม่ได้ช่วยเรา จะแคร์ทำไม กับคำพูดของคนที่ไม่ได้หาให้เราแดก จะแคร์ทำไมกับคำพูดของคนที่ไม่ได้ช่วยเราจ่ายค่างวด เอาเฉียบ
เชียบ
เฉียบช้าเนี่ย
ก็ข่อยบ่รู้ว่าเจ้าสิจบตอนไหน
จะแคร์ทำไมเอานะเพราะฉะนั้นซื้อเองนักเลงพอ
เออ เออ
หาเองนักเลงพอ
เออ
นะ ผ่อนเองนักเลงพอ
เออ
ถ้าผ่อนไม่ไหวขายนาแม่ยายมาผ่อนนักเลงพอ
เออ แม่ยายสิเตียวได้
เอามานะมาสวัสดีครับพ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งทีมาต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง FC เป็นหนี้เป็นสินกันอีกแล้วครับ
สุดยอด
<laughs> ไปชม วันนี้นำเสนอ 1.9 LDA 4 ประตูโฉมปี 2020-21 เป็นโฉมเก่าแล้วนะจ๊ะ นะทำไมเดี๋ยวถามพี่
ทำไมอะพี่
ไม่รู้ <laughs> โอ้นะจ๊ะเขาไม่รู้ที่เลิกเล่นไปแล้ว
อ่าอ่า
เพราะว่าโฉมใหม่ 2024 เขาเปิดตัวแล้ว อันนี้ก็เลยราคาตกนะยังมีใครสนใจอยู่ไหม ขายเพียงแค่ 500,000 กว่าบาทกับ 1.9 4 ประตู LDA ออกใหม่ป้ายแดง 800,000 900,000 ไม่ 20,000 โล หน้าจอ โอ้โห แอร์เย็นฉ่ำ น้ำนองเลย น้ำนองเลยนึกว่าแก๊งแทงเมื่อน้ำนะ <laughs> ออกรถ0 บาทครับ บัตรประชาชนใบเดียวนะตั้งวัดซื้อได้ทั่วประเทศไทยนะช่วงนี้ก็ เป็นฤดูผล ใบไม้ผลิใช่ไหม
อืมใช่ครับพี่
<laughs> ฤดูหนาว
อ่าฤดูหนาว
นะ <laughs> ฤดูหนาวนะตอนนี้พี่น้องรับชมอยู่จากจังหวัดไหนเกี่ยวข้าวกันหรือยัง มีคนเอาข้าวขึ้นเล้าช่วยไหมติดต่อไอเสียมรถซิ่งได้
อืม ไอเซม
ช่วงนี้นอกจากรีวิวรถแล้วยังรับจ็อบเอาข้าวขึ้นเล้าด้วย <laughs> งานหาที่ไหนก็ไปนะ
เราเรารักเขาลงเรานะมั้ง
<laughs> งานหาเมื่อไหนก็ไปเบิดครับพี่น้องขอให้มี
เออ ครับ
ดีกีบ่
อืม
มีจะขวดน้อยบ่ <laughs> งานเอาเขาขึ้นเล่าติดต่อไอเสียมได้ครับพี่น้องเอ๋ย
อืม อืม คอยมีเรื่องผีสีเราสู่ฟังเด้
เอาอีกแล้วอีกแล้ว
เออ
เอางานเขาขึ้นเล่า
เออ
รับเอาข้าวขึ้นเล้าช่วงนี้เพราะฤดูหนาว หน้าบ้านผู้ใดเกี่ยวเขาแล้ว เอาเขาขึ้นเล่าแล้วได้จากกระสอบคอมเมนต์เข้ามาเนี่ยครับพี่น้อง <laughs> คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยนะ ไอ้ครับขออยู่ขอนแก่นขออยู่ชัยภูมิขออยู่อีสานขออยู่บุรีรัมย์ขออยู่โคราชนะแห่ง FC อุดรท่านี่แห่งหลายนี่ FC ไอ้เสียมนะเกี่ยวข่าวอยู่มากินลาบเป็ดลาบงัว ขัวไก่นะปิ้งนอกปิ้งหนูยิ่งหนูแล้วกันครับไอ้นะเกี่ยวข่าวเสียก็มายิ่งหนูจะ <laughs> ห่วยกูเสื่อนกูหลายได้เนี่ยกูสิได้กลับมาขายรถตะเคียบหมดเลย ถึงเกี่ยวข่าวยิ่งหนูต่ออีก
กูก็ยังมักมวนอยู่
เออไอเสียเป็นคนมักมวนมักจวดอยู่นะคงจะไม่ได้กลับสักแก้วมาขายรถนะบัดเดียว <laughs> ยังไม่ยิ่งหนูจนเพื่อนได้บ่ อ้าว500,000กว่าบาทครับนะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนนะเริ่มผ่อนนู่นเลยมกรากุมภาปีหน้าครับพี่น้องเอ๋ยนะปีหน้านะมกรากุมภาถึงกลางปีผ่อน 6,800 บาท หลังกลางปีไปแล้วไปผ่อนราคาเต็มที่ 10,000 โอ้โหเครื่องเดิมๆไม่30,000 40,000โล วัยรุ่นเอ๋ย เครื่องเดิมๆอันนี้ขาดฝาครอบเครื่องไม่ต้องใส่ <laughs> แล้วแต่วัยรุ่นชอบอยากได้แม็กซิ่งแจ้งมาเดี๋ยวไอ้เสียมเปลี่ยนให้ TE 37 RP 1 CE 8 RE 30อยากได้แบบไหนสกิดมานะเจ้าวัยรุ่นจ๋า เอานะสู้คนเดียวตัวคนเดียวนะหาเองทำมาหากินเองจะแคร์ทำไมกับคำพูดของคนที่ไม่ได้ช่วยเรานะฝากไว้ให้คิดอ่ะวิธีการจองครับ add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนคืนครบวงจรนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งครับนะช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านพิมพ์คำว่าสุดไอ้เสมมันสุดยอดเลยครับคนบ้านเฮ้ามันสุดของที่สุด รถมือสองของประเทศไทยต้องไอ้เสมรถซิ่งเบอร์หนึ่งในตองอูชั่วโมงนี้ <laughs> ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋า